อกุศลจิตสิบสองนะถ้าดูผังจิตด้านขวาเราจะเห็นอยู่ตรงนี้นะผมอยากให้ทุกท่านมี ภาพของจิตแปดสิบเก้าเนี่ยอยู่ในใจนะครับทำยังไงก็ได้ให้อยู่ในใจให้ได้นะครับอันนี้อกุศลจิตสิบสอง งั้นเรามาดู คราวนี้ อกุศลจิตสิบสองเนี่ย เบื้องต้นเนี่ยจะเป็นส่วนของตัว โลภะมูลจิตถามว่า ตัวอกุศลจิตสิบสองเนี่ย มีอะไรเป็นเหตุเอ่ย
อัน
เหตุที่ทำให้อกุศลเกิดขึ้น
เหตุ
อโยนิโสอ่าใช่คราวนี้ถ้าเราพูดถึงเอ่อเหตุทั้งหมดเลย ทำไมถึงเกิดอกุศลได้
เหตุสาม คือ โลภะ เหตุโทสะเหตุโมหะเหตุ
ครับจริงๆแล้วถ้าเราเอาตามพระสูตรนะก็คือที่เราเกิดอกุศลได้เนี่ยหนึ่งก็คือเรา ตั้งตนไว้ผิดตั้งแต่ในอดีตอันนี้เหตุไกล ก็คือถ้าเราตั้งตนไว้ผิดเนี่ยแสดงว่าเราทำอกุศลมามาก จึงทำให้เป็นอุปนิสัยปัจจัยให้เราทำอกุศลได้ง่าย ก็คือหมายความว่าให้รู้เลยว่าถ้าเราทำอกุศลง่ายแสดงว่าเราเคย ตั้งตนไว้ผิด ถามว่าตั้งตนไว้ผิดตั้งยังไงครับ ตั้งตนไว้ผิด อ่าก็ตั้งไว้กับโลภะโทสะโมหะหลงไปกับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนี่ก็ตั้งตนไว้ผิดกามวิตก พยาบาทวิตกวิหิงสาวิตกตรงนี้เรียกว่าตั้งตนไว้ผิดนะครับพอตั้งตนไว้ผิดแล้วเกิดอะไรขึ้น ในปัจจุบัน อัตตะสัมมาอัตตะมิจฉาปณิธิทำให้เกิด ปุเพ อกตะปุญญตาคือเราไม่มีบุญ ไม่มีบุญเก่าถ้าเราไม่มีบุญเก่าก็คือเราจะเป็นไงเอ่ย อยู่ในประเทศที่ไม่ ไม่สมควรเมื่ออยู่ในประเทศที่ไม่สมควรทำให้เราอสัปปุริอสัปปุริสัง ปริสูปนิสยะคือการที่เราไม่ได้พบกับสัตบุรุษ การที่เราไม่พบกับสัตบุรุษทำให้เราไม่ได้ ไม่ได้ฟังธรรม เมื่อเราไม่ได้มาฟังธรรม เราจะเกิดอะไรขึ้น อ่าก็คือก่อนก่อนอโยนิโสมโสก่อนอโยนิโสมนสิการก็คือเมื่อไหร่ที่เราไม่ได้ฟังธรรมจะทำให้เราตั้งตนไว้ผิดอีกครั้งหนึ่งในปัจจุบัน เรียกว่าอัตตมิจฉาปณิธิอีกครั้งหนึ่ง จึงทำให้อโยนิโสมนสิการเกิดขึ้น ถ้าเราพูดถึงเหตุโดยภาพรวมทั้งหมดเลยก็คืออดีตเราตั้งตนไว้ผิด นะแต่ว่า ด้วยอะไรก็ตามแต่เนี่ยเราก็ยังมีบุญที่มาอยู่ตรงนี้นั่นหมายความว่าแสดงว่าในอดีตเราตั้งตนไว้ ถูกนะเพราะว่าทุกวันนี้เรามีบุญเก่าเราอยู่ในประเทศที่เหมาะสมเราได้พบกับสัพพบุรุษเราได้ฟังธรรมขาดอย่างเดียวคือ เรายังไม่ตั้งตนไว้กับคำสอน ขาดอย่างเดียวนะ ถ้าเรามีสิ่งนี้ปุ๊บ การปิดประตูอบายไม่ยาก ถ้าเราตั้งอัตตสมาปณิธิ สมาทานเป็นไปกับคำสอนเอาจริงเอาจังกับ การลดละตัวตน ลดละความต้องการลดละลดละ โทสะหยาบๆนะถ้าโทสะยังเกิดขึ้นอยู่เนี่ยอะไรละโทสะเอ่ย อะไรละโทสะ
อีสาน
ศีลละโทสะ สมาธิละโลภะ นึกออกไหมครับแล้วก็ ปัญญาละโมหะอันนี้เป็นพูดคร่าวๆนะแต่เพียงแต่ว่าขอให้เรารู้ว่า เราต้อง เอ่อละกายวาจาที่เป็นทุจริต ให้ได้นะในการที่บุคคลมาทำไม่ดีกับเรา หรือใครมาทำกดีกับเราแล้วเราก็ ฟูเราก็ ชอบอะไรแบบนี้นะครับก็จะทำให้เกิดทุกข์ขึ้นได้ดังนั้นเรามาดูโลภะมูลจิตแปดนะครับ โลภะมูลจิตแปด ว่าโดยเหตุมี หนึ่งดวง ว่าโดยเหตุมีหนึ่งดวงนะครับ อันนี้ก็คือ อยากจะให้รู้ว่าโลโลภะมูลจิตแปดเนี่ยมาได้อย่างไร ถ้าว่าโดยเหตุคือมูลที่เข้าไปประกอบกับโลภะมูลจิตมีดวงเดียว ถ้าว่าโดยมูลนะ ถ้าว่าโดยเวทนา เราดูบนกระดานก็ได้นะครับต่อจากนี้ไปทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่ในหนังสือของท่าน นั่นหมายความว่าถ้า ดูตรงนี้เนาะมาเราจะเข้าใจกับตัวสไลด์ได้ เมื่อว่าโดยเวทนาสองดวงก็คือดวงแรกเนี่ยถ้าเราเอาโลภะมูลจิตตรงนี้มานะ ก็จะแบ่งแบ่งเป็นโสมนัสสหคตจิตก็คือเกิดพร้อมด้วยความดีใจหนึ่งดวง แล้วเกิดพร้อมด้วยอุเบกขาคือความเฉยๆหนึ่งดวง จึงเมื่อ แยกโดยเวทนาแล้วเนี่ยก็จะทำให้เกิดโลภะสองดวง ถ้าว่าโดยสัมปยุต จะมีสี่ดวงเพราะอะไรเอ่ยเอาสองดวงนี้มามีโสมนัสข้างบนนะข้างบนนี่คือโสมนัสข้างล่างคืออุเบกขาพอเราเอาสัมปยุตเข้ามาคือ ประกอบกับความ เห็นผิดทิฏฐิคตะสัมปยุตตจิตประกอบด้วยความเห็นผิดก็จะเกิด อีกอีกสองดวงขึ้นมาแล้วก็ ทิฏฐิคตะวิปยุตตจิตไม่ประกอบด้วยประกอบด้วยความเห็นผิด ว่าโดยสัมปยุตจึงมีสี่ดวง ถ้าว่าโดยสังขารสังขารก็คือการกระตุ้นชักเชิญ เป็นปุพพประโยคะก่อนที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งจะต้องมีการกระตุ้นชักชวน นั้นการกระตุ้นชักชวนก็คือมีการกระตุ้นด้วยและไม่กระตุ้นด้วย พอเอาสี่เอาสี่มาคูณกับสองก็จะกลายเป็นแปดก็คืออย่างเมื่อกี้บอกว่าโสมนัส มีสองอุเบกขามีสองถ้าว่าโดยสัมปยุตกับวิปยุตก็มีสี่ ถ้าว่าโดยชักชวน นะ จิตที่ไม่ต้องชักชวนเรียกอสังขาริกจิตก็คือไม่ชักชวนก็จะทำให้มีสี่แล้ว แล้วเมื่อใส่ อสังขาริก มีการชักชวนขึ้นมาก็จะก่อเป็นแปดดวง ดังนั้นเนี่ยให้เรารู้ว่าแปดดวงเนี่ยมาอย่างไรบ้าง ว่าโดยเหตุหรือว่าโดยมูลมีหนึ่งว่าโดยเวทนามีสองว่าโดยสัมปยุตมีสี่ ว่าโดยสังขารการกระตุ้นชักชวนจึงมีแปดดวงนะอ่ะคราวนี้เรามาดูโทสะมูลจิตอันนี้เป็นโครงสร้างของจิตขึ้นก่อนเดี๋ยวเราจะค่อยไปดูสภาวะแล้วไปดูความหมายอีกทีหนึ่ง โทสะมูลจิตสองก็เหมือนกันว่าโดยมูลมี หนึ่ง โทสะมูลจิตหนึ่ง ว่าโดยเวทนาก็ยังมีหนึ่งดวงเพราะว่าโทสะมีเวทนาอย่างเดียวคือโทมนัสสะ เวทนาเรียกว่าโทมนัสสหคตจิตนะยังเป็นดวงเดิมอยู่ ว่าโดยสัมปยุตก็ยังมีอีกหนึ่งเพราะ สัมปยุตด้วยปฏิฆะอย่างเดียวไม่เหมือนกับโลภะสัมปยุตด้วย ความเห็นผิด เอ่อนะฮะเพราะว่าเนื่องจากว่าที่บอกว่ามีดวงเดียวเพราะเวทนาตรงนี้เนี่ยก็คือเขาประกอบด้วยความเห็นผิดและไม่ประกอบด้วยความเห็นผิดแต่ปฏิฆะเนี่ยไม่มีเพราะอะไรเอ่ย ประกอบด้วยความโกรธ ไม่มีว่าไม่ประกอบด้วยความโกรธนะถ้าไม่ประกอบด้วยความโกรธก็ไม่ใช่โทสะ ดังนั้นเมื่อว่าโดยสัมปยุตจึงมีดวงเดียวเหมือนเดิมนะครับ เมื่อว่าโดยสังขารถึงจะมีสองดวงเพราะว่าความโกรธเนี่ยชักชวนให้เกิดก็มี โกรธเองโดยที่ไม่ต้องมีใครชักชวนก็มี นะเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของตัวอย่างอีกทีหนึ่งในในส่วนของโทสะมูลจิต โมหะมูลจิตสองว่าโดยเหตุมีหนึ่งดวง นะว่าโดยมูลมีหนึ่ง ว่าโดยเวทนาก็มีหนึ่งเหมือนเดิมก็คืออุเบกขาเวทนา ว่าโดยสังขาร ก็คือมีหนึ่งดวงเหมือนเดิมเพราะว่าสังขารก็คือไอ้ตรงนี้เป็นการสงเคราะห์ก็คือไม่ต้องชักชวน ก็คือเวลาที่เราหลงหรือเวลาขณะที่เรามีความไม่รู้หรือมีความโง่เนี่ย ไม่ต้องชักชวนให้โง่หรือหลงเราหลงเองนะจะเป็นส่วนของอสังขาริกจิตว่าโดยสงเคราะห์เดี๋ยวอธิบายกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้ามีสองว่าโดยสัมปยุต เพราะว่าโมหะมูลจิตสองเนี่ยดวงที่หนึ่งสัมปยุตด้วยวิจิกิจฉา เจตสิกเลยเรียกว่าวิจิกิจฉาสัมปยุตตจิตประกอบด้วยความสงสัย อีกดวงหนึ่งอุทธัจจะสัมปยุตตจิตประกอบด้วยความฟุ้งซ่านนะอุทธัจจะเจตสิก